สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องมาพบกับบ่าวต๋อย กกอกนะครับผม ตอนนี้มาเห็นเห็ดละโงกอย่างใหญ่หลวงเลยพ่อแม่พี่น้อง เยอะแยะนะครับ เห็ดละโงก เห็ดคนทังก็มีนะครับผม นี่ เห็ดคนทังพ่อแม่พี่น้องนะ เห็ดคนทังก็มี เห็ดละโงกก็มี แล้วก็ <clears throat> ตอนนี้จะเอาไปส่งเขานะครับผม ส่งเขา หน่อไม้ก็หน่อไม้ใหญ่ เห็ดก็เห็ดเยอะๆ นี่ อยู่กับเอื้อยติ้ง เอื้อยติ้งเลี้ยงไว้ได้ 4 มื้อละ เออ นี่ครับผม พ่อแม่พี่น้อง เยอะๆ เออ ของเฮายังมีเห็นอยู่ อยู่แถวนั้นละ ของเฮาก็ได้ เดี๋ยวไปหาแถวนั้น นี่นะครับ เยอะเอาไปส่งเพิ่นนั่นนะ
ส่งอันที่บ้านไปเถอะเลย
พุ้น
โอ้ย มันเป็นบ้า เห็นมีไปพุ้นมันเลยเหรอ ไปฮอดบักบุญ
นี่ใหญ่ๆ นะพ่อแม่พี่น้องนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่ดอกเอฟๆ นะครับผม ยายสายไม่อึดอันกินเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเฮอแน่เห็ดนะ เบิ่งเฮอแน่ มันอันเลอมันนั้นอีเบะ เบิ่งแน่ มันตัวเลอ ค่อยเก็บเอง ค่อยมีหูจักได้ เบิ่งเฮอแน่ เบิ่งเฮอแน่ อีเบะ แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่นั่นแหล้ว เฒ่าก็เฒ่าก็หลายเนาะ
เอาน้องก็ไม่ได้เพื่อไปเอามัน มันก็จนเฒ่าทิ่มซื่อๆ
เฒ่าเหี่ยว
เออ เฒ่าทิ่มซื่อๆ มันไม่ได้เพื่อไปเอา
อยู่มันมาชอนลูกเขยมันนะ เอาหน่อไม้มาเฮ้อ
อ๋อ หลานน่ะ เอาหน่อไม้มาเฮ้อบ่ คือจบแท้ว่าหลานยายสายนะ อ้าว โต้ จบกะเฒ่า
อันลูกเขยก็เลือกปลากินมาแล้ว ปลามันน่ะ
บ่ เอาละครับ เห็ดละโงกนะครับผม เห็ดละโงกเยอะๆ นะครับผม เป็นเห็ดละโงกเหลืองพ่อแม่พี่น้องนะ เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกขาวด้วยนะครับผม ดอกตุ่มๆ ใหญ่ๆ นี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห หาไม่ได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง อยู่ที่บ้านกกอกนะพ่อแม่พี่น้องนะ ยายสายนี่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยายสายนี่ ขออนุญาตอัดคลิปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ยายสายนี่ไม่ต้องห่วง เออ จนห้น ปานนี้เอื้อยติ้งพัด อันนั้นเอื้อยติ้งเล่าเลี้ยง เอานมเพื่อกินอย่างดี โอ้ หมาเพื่อเป็นตาแพงแท้ว่าซั่น โอ้ย หมาเจ้าดำอันนี้นะว่าซั่น เออ เบาะมาเอาแน่ว่าซั่น เบาะมาเอาแน่เด้อ เบาะมาเอาแน่ว่าซั่น นึกว่าหมาข้อย มีแม่นหมาข้อย มีแม่นหมาข้อยมันก็สำบายแล้ว เฮอยู่หั่นแล้วหมาข้อยก็ได้ เขาว่ามีเห็น มีเห็นนะว่าซั่น อ๋อ มันไปสิเลอว่าซั่น
ยังเอามา
เฮอยู่นาตาทองอันใดแม่เอ้ย เฮอยู่นาอันนั่นนะ เฮอยู่นาอันนาไอ้ไหวนี่นะ นาไอ้ไหว นาเขาอันเอ้ยแง้มนี่นะ มันอยู่กกยางเยอะนะแม่ เออ อยู่กกยางเยอะล่ะ แถวนั้นล่ะ มันเฮเข้าไปหั่นล่ะ เอานะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ